หมอคะฉีดฮอร์โมนมาเกือบปีแล้ว แต่ผิวยังไม่เนียน เสียงยังแมนอยู่เลย หน้าอกก็ยังไม่มา หนูพลาดตรงไหนคะ สามเหตุผลที่ฮอร์โมนไม่เห็นผล อย่างแรกนะคะ คือร่างกายของแต่ละคนตอบสนองไม่เท่ากัน บางคนหน้าอกมาเร็ว บางคนใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ปีถึงเห็นผล ขึ้นอยู่กับพันธุกรรม อายุ หรือแม้แต่การตอบสนองของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่ะ ข้อสองนะคะ ฮอร์โมนเป๊ะแต่ไลฟ์สไตล์พัง เช่น เครียด นอนดึก กินหวานจัด หรือสูบบุหรี่นะคะ ฮอร์โมนจะทำงานได้เต็มที่ก็ต่อเมื่อคุณพักผ่อนเพียงพอ นอนหลับลึก และสุดท้ายก็คือไม่เครียดค่ะ ข้อที่สาม ใช้ฮอร์โมนตามเพื่อน คือใช้เท่ากันเป๊ะๆเลย แต่อย่าลืมนะคะว่าร่างกายของคุณไม่เหมือนกัน บางคนใช้เยอะเกิน หน้าโทรมผิวบาง บางคนใช้น้อยเกิน ร่างกายไม่ตอบสนอง ไม่เห็นผลค่ะ หนึ่ง คือต้องนอนเร็ว ช่วงเวลา สี่ถึงห้า ทุ่มนะคะ คือช่วงเวลาทองเลยที่จะฟื้นฟูผิว แล้วก็ปรับสมดุลฮอร์โมนค่ะ สอง ลดเครียด เพราะความเครียดเนี่ยทำให้คอร์ติซอลพุ่ง ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้นะคะ ก็จะไปกวนการทำงานของฮอร์โมนเพศค่ะ สาม กินดี ไขมันดี โปรตีนดี วิตามินครบ จะช่วยเสริมฮอร์โมน ผิว หน้าอก แล้วก็ร่างกายโดยรวมค่ะ สี่ เสริมด้วยฮอร์โมนแบบคงที่ หมอแนะนำเป็นตัวฮอร์โมนเจลแบบทาที่ผิวหนัง ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ เพราะว่าดูดซึมแบบคงที่แล้วก็ไม่ผ่านตับ จึงเหมาะกับคนที่ใช้ฮอร์โมนระยะยาวนะคะ เพราะว่าระดับฮอร์โมนจะคงที่ แล้วก็ลดผลข้างเคียงจากการใช้ยาฉีดและยากินค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ก่อนใช้ยาฮอร์โมนอะไรเนี่ย ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอนะ สรุปนะ ถ้าอยากสวยให้สุดอย่างปลอดภัย ต้องปรึกษาหมอ จำไว้นะคะ ฮอร์โมนไม่มีสูตรลับตายตัว แต่ต้องออกแบบเฉพาะคุณ โดยแพทย์เท่านั้น ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนสาวด้วยนะคะ